ยุโรปช่วง Summer ร้อนตับแตก แต่จะร้อนแค่ไหนเมื่อเทียบกับไทย ก็ไม่ตรงหัวข้อ เพราะว่าข่าวนี้เขาบอกว่ายุโรป ปลาอุคืออะไรวะ <laughs> อ๋อยุโรประอุขึ้นร้อนเดือนมิถุนายนประหลอดแตก ก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ไปยุโรปในช่วง Summer หรือก่อน Summer สักเดือน2เดือนเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันก็คืออากาศก็คือร้อน <laughs> เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะต่างกันกับของไทย เพราะว่า อันนั้นคือถึงแม้ว่าแดดจะแรงวงเล็บส่วนใหญ่จะเป็นช่วงทางใต้ซะมากกว่า ก็เป็นยุโรปทางตอนใต้อากาศจะคือแดดจะแรง แต่ว่าจะมีลมเย็นอยู่ ก็พอประทังเหงื่อไม่ออก ซึ่งออฟเป็นคนเหงื่อออกง่ายมาก แต่ว่า จะมีช่วงนี่แหละ ช่วงประมาณ ปลายเดือนพฤษภาต่อถึงต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละเหงื่อเริ่มออกแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ ตั้งแต่เท่าไหร่มีนาแล้วเริ่มมีแดดแล้ว ทางหมายถึงทางใต้นะครับ แล้วก็แต่เหงื่อยังไม่ออก ก่อนอื่นเรามาเทียบกันดีกว่า ว่าณวันที่พูดนี้คือ 20 มิถุนายน อากาศที่ยุโรปเป็นอย่างไร ซึ่งก็คืออย่างที่เห็น ถ้าเป็นทางตอนบนก็ยังคงเย็นอยู่ใช่ไหม ประมาณว่าไอ้ที่ใกล้ขั้วโลกเลยก็ยัง10กว่าองศา ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อากาศ10กว่าองศาเนี่ยโอเคแล้ว ก็คือไม่ ใส่เสื้อกันหนาวชั้นเดียวจบ แต่ก็ขี้หนาวหน่อยก็อาจจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง 20 ต้นๆองศานี่ถือว่ากำลังดีมาก ฉะนั้นกลายเป็นว่ามิถุนายนนี่ คือช่วง Summer นี่ถ้าหนีร้อนนี่ต้องไปข้างบนเลยนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเยอะเลยเนี่ยทางเนี่ยฝรั่งเศสตอนใต้เนี่ย33 องศา เพราะว่าทริป GoNoGuide Go 1 ปีของเราตอนช่วงท้ายสุดเราไปอยู่ที่ทางใต้ของฝรั่งเศส ก็ประมาณทะเลสาบเจนีวาอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามกับของสวิส ปรากฏว่าร้อนคือแดดแรงแต่ว่ามีลมเย็น ก็33 องศา นี่อิตาลี ก็ประมาณ30 องศา สเปนก็ประมาณเกือบ30 องศา ก็คือประมาณ30 บวกลบนั่นแหละ แล้วมาดู อันนี้คือเจาะเข้าไปสักเมืองหนึ่งเมืองมาเซนะครับของฝรั่งเศส ก็กลายเป็นว่าสูงสุดในรอบวันคือ33 ต่ำสุด 22 ก็คือแล้วมันเยอะแค่ไหนถ้าเทียบกับของไทยในเดือนเดียวกัน ก็คืออันนี้คือไทยแลนด์ เขาเรียกว่าเป็นอุณหภูมิรายปีแล้วกัน ถ้าเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ34 สูงสุด ต่ำสุด 28 เอ๊ะ แต่อันนี้คือ เมืองมาเซทางใต้ของฝรั่งเศส 33 สูงสุด 33 ต่ำสุด 22 ไทยแลนด์สูงสุด 34 ต่ำสุด 28 ในเดือนมิถุนายนเอ้ยทำไมใกล้เคียงกัน แต่อย่างที่บอกนะครับ มันต่างกันตรงที่ว่าเขายังมีลมเย็นมาปะทะอยู่ ก็ทำให้ชดเชยความร้อนไปได้บ้าง แต่ว่าของเรานี่คือร้อนอบ ซึ่งโอ้ก็เรามันเพิ่งผ่านหน้าร้อนมาดูเดือนก่อนๆนะครับ ก็เนี่ย นี่คือเป็น forecast ล่วงหน้าของปี 23 นะ นี่เนี่ย weather เนี่ยปี 2023 เนี่ย ฉะนั้นเขาคาดว่าปีหน้าจะเท่านี้เหรอเรานึกว่า 40 องศาสิ ก็เนี่ย เมษา 36 มีนา 35 เอาเป็นว่าร้อนพอๆกันทั้งปีเลย เป็นความสม่ำเสมอมากมีปลายปีที่จะ drop ลงไปเป็น 32 เท่านั้นเอง นะครับก็คือไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ สรุปว่ายุโรปเนี่ยช่วง summer ถ้าเป็นช่วงล่างๆหน่อยนึงนะครับก็จะร้อนไม่แพ้ไทยเลยแต่แค่ว่าเขามีลมเย็นมาปะทะทำให้ยังโอเคอยู่ แต่ทีนี้ก็จะไม่เหมาะกับคนที่อยากหนีร้อนเพราะว่าหนีร้อนไปเจอร้อนไง <laughs> แต่ไม่ได้ร้อนเท่าเราเพราะอย่างที่บอกมีคือถ้าเกิดว่าแดดไม่ออกนะ จะ แอบหนาวนิดนึงเลยแหละเพราะว่ามันมีลมหนาวอยู่แล้วไงแต่ว่าลมหนาวมาปะทะ แสงแดดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นโอเค แต่ว่าคนที่อยากจะหนีร้อนก็จะไม่ค่อยเหมาะมั้ง คือหน้าร้อนนี่มันก็คือร้อนไง แต่ว่า ก็คนเยอะด้วยคึกคัก ก็แพงด้วยฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากหนีร้อนจริงๆก็คงต้องไปก่อนหน้าร้อนหรือหลังหน้าร้อนนั่นแหละ ถึงจะดี คือหน้าร้อนคือประมาณว่าร้อนและแพงถ้าเกิดว่า ไม่ชอบหนาวอยู่แล้วแล้วก็รับราคาได้ก็โอเค ครับมาดูตามข่าวก็คือยุโรปบอกหัวข้อไปแล้วก็คือยุโรประอุคลื่นร้อนเดือนมิถุนาประหลอดแตกเป็นคลื่นความร้อนมาเร็วที่สุดเป็นประวัติการของฝรั่งเศสวันนี้เนี่ยเราบังเอิญพูดถึงเมืองของฝรั่งเศสโดยไม่ตั้งใจร้อนที่สุดตั้งแต่ปี 2490 ตั้งแต่ 75 ปีที่แล้ว ก็คือชาติที่อยู่ทางใต้อะเขาก็จะอากาศ คือเขาเรียกว่ามัน อากาศมันจะตามกันมาเขาก็จะร้อนเร็วกว่า ข้างบน นะในขณะที่จะหนาว ช้ากว่าข้างบนด้วยก็เหลื่อมกันประมาณเดือนหนึ่ง ก็เลยสังเกตว่าพวก ที่อยู่ข้างบนทั้งหลายป่านนี้ก็คือยังไม่คือเหมือนเชื่อว่าอีกสักเดือน2เดือนอุณหภูมิก็อาจจะตามกันมาก็ได้ คือคลื่นความร้อนเนี่ยทำให้เกิดไฟไหม้ป่าหลายจุดสร้างความกังวลว่าฤดูร้อนประหลอดแตกมาเร็วแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วโอ้แสดงว่าปกติต้องมาช้ากว่านี้หรือ อุณหภูมิของคลื่นความร้อนในมิถุนาช่วงสุดสัปดาห์เป็นไปตามที่นักวิทยาศาสตร์คาดการไว้ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้จะมาเร็วขึ้นเนื่องจากโลกร้อน ครับของเราไม่เห็นบ่นเลย <laughs> เพราะว่าร้อนคงที่ตลอดอยู่แล้วอันนี้เขาร้อนเป็นบางช่วงแถมยังเหมือนจะร้อนเร็วขึ้นด้วยก็เลยตกใจกัน เมืองริมทะเลชื่อดังทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ถึง 42.9 องศาเลยเหรอ อ้าว และไอ้เมื่อกี้คืออะไรวะ <laughs> ที่แค่30ต้นๆเนี่ย กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ระวังชายฝั่งทางตะวันตก ตอนกลางลงไปจนถึงชายแดนสเปนหลายพื้นที่เขตนี้อุณหภูมิเกิน40แสดงว่าไอ้ที่พูดเมื่อกี้ไม่แม่นอ่ะ แม้ว่าพายุจะถล่มชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในเย็นวันอาทิตย์ถือเป็นสัญญาณแรกว่าอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงจนเหลือแค่ภาคตะวันออกของประเทศที่น่าเป็นห่วง ก็คือเขาก็จัดงานอะไรของเขามาแล้วก็ เป็นโซนที่อุณหภูมิเกิน 40 องศา แต่จะมีการติดตั้งน้ำพุหลายจุดคอยฉีดน้ำเป็นระยะ คลายร้อนให้กับผู้ร่วมงาน <laughs> คือสวนน้ำขายดี สวนน้ำหลายแห่งในฝรั่งเศส ผู้คน นับพันเข้าคิวยาวเหยียดรอเข้าไปใช้น้ำคลายร้อนมิน่าชอบมาเล่นสงกรานต์ การลงไปแช่น้ำในแม่น้ำแซนก็ทำได้จำกัด ชาวปารีสจึงต้องหลบภัยตามน้ำพุต่างๆทั่วเมือง และสวนสัตว์วินเซนต์นอกเมืองหลวง เจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ให้อาหารสิงโตเป็นก้อนเลือดแช่แข็ง พวกเขาต้องจับตาสัตว์ในกรงอย่างใกล้ชิด หาสัญญาณการขาดน้ำท่ามกลางแสงแดดแผดจ้า อันนี้คือคลื่นความร้อนที่มาเร็วที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ 2490 75 ปีที่แล้ว ทุบสถิติในหลายพื้นที่จนต้องเรียกอากาศแบบนี้ว่าตัวบ่งบอกการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถึงว่าสิ เพราะว่าทริป1ปีของพวกเรา ที่ตอนเช่าสู่ช่วงหน้าหนาวปรากฏว่าหนาวจริงๆจังๆกันแค่วูบเดียวเท่านั้นเอง ก็ไม่สักเดือน 2-3 เดือนเท่านั้นเองที่ค่อนข้างหนาว แต่นอกนั้น ก็ตั้งแต่มกราแล้วเริ่มเห็นแสงแดดบ้างแล้ว พอกุมภานี้เริ่มจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็คือเราก็จะอยู่ประมาณทางใต้ๆของยุโรปนะครับ ปัญหาที่มาจากอากาศร้อนก็คือเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นหลายจุดในประเทศอย่างเช่นฝรั่งเศสหรือสเปน เยอรมนีเองก็เจอไฟป่าที่ เขตบรันเดนเบิร์กรอบกรุงเบอร์ลิน อังกฤษก็ยังร้อนUK อุณหภูมิช่วงบ่ายเกิน30องศา ฉันคิดว่าผู้คนที่ชอบอากาศร้อน แต่ถ้าร้อนกว่านี้ก็ไม่ไหวนะ เอาตกลงเขาไม่ชอบร้อนกันหรือ <laughs> ก็ขอความเห็นหน่อยนะครับ ก็ฝรั่งชอบร้อนไหม เพราะก็ตอนที่ท่องเที่ยวอยู่เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าของเรานี่มาจากเขตร้อนใช่ไหมครับ ความร้อนเราก็ไม่อยากทน พอมาความหนาวเราก็สู้ไม่ค่อยไหวนิดนึง ไม่เขาเรียกนะ ทนหนาวได้น้อยกว่าเขา แต่ว่าเหมือนกับว่าคนที่อยู่เขตหนาวเนี่ยเขาน่าจะทนหนาวได้ดีนะ แต่ว่าพอเจออากาศร้อนปุ๊บก็เห็นมานอนอาบแดดกันใหญ่ก็เลยคิดว่า เอ้ยทำไมอ่ะ ทนหนาวก็ดี พอเจออากาศร้อนก็ โอเค แต่คนมาจากเขตร้อนนี่ไม่รู้เหมือนกัน อากาศร้อนก็ไม่ชอบ อากาศหนาวก็ไม่ค่อยอยากทน ที่อิตาลีเองก็อาจจะมีปัญหาเกิดการขาดแคลนน้ำในช่วงภาคเหนือหลายแห่ง ในเขตลอมบาร์ดีก็คือภาคเหนือ เอ๊ะ แต่ภาคเหนือนี่อยู่ใกล้ภูเขาแอลป์ไม่ใช่หรือ น่าจะแล้งน้อยกว่าเขานะ มีทะเลสาบตั้งหลายจุดก็แปลกดีเหมือนกัน โคนมให้น้ำนมน้อยลง เพราะอากาศที่ปกติที่เหมาะสมควรจะเป็น 22-24 แต่ตอนนี้อากาศร้อน ก็อิตาลีดูเมื่อกี้ก็ 30 ถ้า ทางด้านบน หน่อยก็ประมาณ 30 ต้นๆโคต้องกินวัวต้องกินน้ำมากกว่าวันละ 140 ลิตร 2 เท่าจากปกติ และผลิตน้ำนมน้อยลงเพราะเครียด ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่น่าเป็นห่วง องค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกในเจนีวาผลจากคลื่นความร้อน ผลจากโลกร้อนจะเลยมีคลื่นความร้อนเกิดเร็วขึ้นสิ่งที่เราเห็นในวันนี้คืออนาคตที่ไม่น่าชื่นชมถ้าก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น2องศาจากระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมคือเรียกได้ว่าเพิ่มแค่1องศาก็กระเทือนแล้ว มิน่าเวลาจอง อะไรในยุโรปเนี่ยนะที่เป็นการเดินทางเนี่ยเขาจะชอบมีว่าจะบริจาคค่า อะไรนะ CO2 ไหม ที่เหมือนกับว่าพาหนะนั้นอาจจะไปทำให้ กระทบกระเทือนบรรยากาศของโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาข่าวนี้มาเพราะว่าแปลกใจดีเหมือนกันว่า ก็คือ ยุโรปช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาก็ร้อนไม่แพ้เรา แค่ว่าถ้าใครไม่เคยไปหรือว่าเคยมาแต่มาช่วงอื่นที่ไม่ใช่หน้าร้อนเนี่ยก็อาจจะแปลกใจ อาจจะไม่ทันคิดว่ามันจะร้อนได้ขนาดนี้ คือเรื่องอากาศนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่า จะ เขาเรียกอะไรอ่ะจะไปไหนก็ต้องดูอากาศนิดนึงแล้วก็การทำนายอากาศก็ค่อนข้างตรงด้วยเพราะว่าถ้าวันไหนบอกว่าฝนตกก็คือฝนตกวันไหนบอกว่าร้อนก็คือร้อนก็จะได้เตรียมตัวได้ถูกว่ามาหน้าร้อนนี่ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะนะเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วอาจจะมีสักบางๆสักชั้นหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็คือคิดว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงน่าเที่ยวที่สุดของยุโรปช่วงเดือนไหนก็แนะนำกันมาได้แล้วก็เราอยู่ที่โซนไหนโซน เหนือโซนกลางโซนใต้ของยุโรปก็แนะนำได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ